โอ้ดูครับ
เอาเร็วๆพ่อ
ดูกลางหูครับกลางหูใส่ เอา
สบายใจเขาแหละครับ มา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  มา
วันนี้จะพาพ่อใหญ่ไปไหนครับพ่อไม้
โอ้ครับผม เอ้า ครับสวัสดีครับอยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม บนสูงบนสวัสดีครับเร็วบน สวัสดีบนสูง
โอ้หล่อมากครับพ่อใหญ่
วันนี้เราจะพาพ่อใหญ่นะครับผม ไปสปาโคลนซะหน่อยนะครับที่
โอ้ที่ไหนครับ
วังทะลุนะฮะ
โอ้ไป
วังทะลุแต่ก่อนที่เราจะไปนะครับวันนี้ก็เตรียมอุปกรณ์ก่อนเนาะ
ครับ มาดูครับว่า
เดี๋ยวไปสปาโคลนไปอาบน้ำมูลกันนะครับผม อุปกรณ์ของเราก็มีเชือกนะครับ
เราจะใช้เชือกนะครับเพราะว่า พ่อใหญ่จะได้ไม่หนักนะครับ
เอา
ก็จะใช้เชือกก็
ขาไป เอา
เส้นใหญ่นะครับ
วันนี้ก็จะ ผูกยาวหน่อยเนาะ
ผูกยาวให้พ่อใหญ่ได้เล่นโคลนได้ เดินไกลๆเดินแบบ ไม่ได้อยู่กับหลักแบบโซ่สั้นๆครับก็ได้เดินยาวๆเดินกินรากไม้บ้าง แต่มัดยาวๆให้พ่อใหญ่ได้เดินบ้างนะครับ
วันนี้แดดออกแน่นอนนะฮะวันนี้แดดออกครับ
ได้เดินยาวๆโอ้เล่นโคลนน่าสนุกมากเลยนะครับวันนี้ แดดก็ร้อนนะครับ
วันนี้ไปเล่นโคลนกัน แล้วก็อาบน้ำมูลจะเป็นยังไงครับผม
ครับ
เฮ้ยมาทำมา
<laughs>
เดี๋ยวมันอยากไปว่าทีนี้ไปไม่ได้หรอกไม่มา
สีนินนี่อยากไปด้วยตลอดนะครับ <laughs> ช้างออกจากบ้านไม่ได้นะครับ <laughs> ผมไปตามนะครับ
วุ้นมา
ครับ ใส่เชือกไปนะครับ ใส่เชือกก็ดีอย่างหนึ่งนะครับจะได้ไม่หนัก พ่อใหญ่นะครับเวลาเดินเวลาอะไรนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โซ่รถครับ
มา
ก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะขึ้นรถ10
รถไป
ล้อนะครับไปจอดที่ วังทะลุเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเดินไปก็จะระยะทางก็จะไกลหน่อยนะครับ
มา เอาหน่อยเอาเก็บมามา เก็บมาเลยมา ไปกินอาหารป่าหน่อย
ครับ
รถก็จอดเทียบท่าแล้วไปเลย
ไปครับ let's go พ่อใหญ่ก็เดินมาแล้วครับ
มาตามมา
ขึ้นรถสิบล้อกันพ่อใหญ่ ไปเที่ยวป่านะวันนี้
มา ไป ปลาโคลน
ไปสปาโคลน ให้ผิว
อาบน้ำมูลเย็นสบายครับ
ดำๆหน่อยนะครับ
รถของเราก็พร้อมให้แม่ๆขึ้นมาแล้วครับพ่อแม่ๆครับไปเลยครับผม
ครับ ไปพ่อใหญ่ขึ้นรถ
ขึ้นไป
ฮึบ
ไป ปึ๊บ
สุดยอดมากครับ
ขึ้นรถมาเลยครับ
ขึ้นรถครับเดี๋ยวเราไปดูตอน ถึงที่ผูกพ่อใหญ่กันนะครับที่จะเล่นสปาโคลนครับไปกันครับ Let's go นี่ครับ ตามไปดูกันเลยครับว่าจอดรถตรงไหนนะครับเราจะพาพ่อใหญ่ไป ผูกมัดเล่นน้ำที่ไหนนะครับ ก็หลังจากที่ เราเดินทางมาถึงนะครับ พ่อไม้ก็จะได้นำพาพ่อใหญ่นะครับลงมา ไหว้บอกพระครูประกำนะครับบอกเจ้าที่นะครับ เจ้าที่เจ้าทางครับว่า เราพาช้างมา ผูกเล่นโคลนนะครับก็ ให้เจ้าภูมิเจ้าที่เขาได้รับรู้นะครับให้พระครูประกำได้ ช่วยปกปักรักษานะครับ อย่าให้ได้เกิด โอ้โหพ่อใหญ่ ใจเย็นใจเย็น โอ้ หล่อมากครับนะพ่อใหญ่เห็นในน้ำแล้ว ถูกใจเลยครับพ่อใหญ่บอก
เดี๋ยวดึงเชือกก่อนพ่อ เส้นไหนนอนี่ เฮ้ย มาหันมาพ่อมา ก่อนที่จะไปเล่นโคลนนะครับ พ่อจะให้พ่อใหญ่นี้ ไหว้ขอพร พระครูประกำนะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะตรงนี้นะครับผม นี่คือวังทะลุนะครับผม
วังทะลุนะครับ
ดอนบวชนะครับที่ หมู่บ้านช้างบ้านตากลางนะครับ ที่ มีงานประจำปีจัดงานบวชนะครับแห่นาคมาที่ตรงนี้นะครับ ผมมากราบ สักการะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับ
ครับ
วันนี้เรามีโอกาสได้มานะครับ ก็จะให้พ่อใหญ่ ก่อนที่พ่อใหญ่จะได้ไปเล่นโคลนไปอาบน้ำเนาะ
ครับ
ก็มากราบไหว้ขอพรก่อน มาพ่อใหญ่มา พ่อใหญ่นั่งแล้วครับนั่งแล้วนั่งลงนั่งลงนั่งลงเร็วเดี๋ยวนั่งลง นั่งลงหันหน้าไปหาพระครูประกรรมนั่งลงเร็วนั่งลง นั่งลง
โอ้พ่อใหญ่
เว้นเว้นเว้นไปเว้น มาดูมาใกล้ๆหน่อย ใครให้หรอครับ
ดูครับ
เอา
อะไรนะ นี่ครับ
นั่งลงดีๆนั่งลง
พึกครับนี่
นั่งลง
พ่อใหญ่ได้หมอบกราบขอพรครับกับ
อ้าว
พระครูประกรรมนะครับ
สาธุ กับลูกหลานเอาช้างมาอาบน้ำมูลมาเล่นโคลนเด้อ พ่อใหญ่SRITHAPTHAIนี่โอ้ อย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกเอาอยากลุกแล้วอยากไปเล่นโคลนแล้ว
โอ้
อยากไปเล่นโคลนอยากไปเล่นโคลนนะ เอา ไปเล่นโคลนนะครับ กับเนี่ยสุขสาก่อนจะเอาเลยพื้นเด้อ พ่อใหญ่บอกว่าอดใจไม่ไหวแล้วครับ แม่ๆไปเลยครับผม Let's go
ไปเลยครับ ไปพ่อใหญ่
เล่นไป ไปเด้อ มาพ่อใหญ่มา
หลังจากที่พ่อใหญ่ได้ หมอบขอพรกับพระครูประกำนะครับ ก็ จะมุ่งหน้าไป สู่ การเล่นสปาโคลนเลยนะครับ ดูครับ
ครับเรากำลังจะ มุ่งหน้าไปนะครับ มา เร็ว มา
เสียวัว
มาครับ ไม่เป็นไรวัวเขาก็อยู่ส่วนวัวมาแล้วเรา ไปเล่นโคลนกันมา ซึ่งเราก็ได้ มาดูทำเลเมื่อเช้าแล้วนะครับผม
ก็จะมัด ยาวๆให้พ่อใหญ่ได้เล่นสปาโคลน
วัวนี่แหละเนาะ
<laughs> วัวก็ผูกไว้กินหญ้าแถวนี้นะครับ
เล่นโคลนให้น้ำใจ มา นี่นะครับมันมีตอไม้อยู่ตรงนี้นะฮะ
โอ้จะมัดกับตอไม้นะครับ
ใจเย็นใจเย็น
มาดูนะครับการผูกช้างครับ
อากาศจะไม่แดดจะไม่ออกครับแดดออกก็ค่อยเล่นนะครับผม ผูกเชือกยาวเลยนะฮะวันนี้
เชือกยาวโอ้ด้านในจะมีหนองน้ำนะครับ โคลนครับ นี่ครับเราจะผูกสอดกับ รูนี้ได้ไหมนะนี่
ได้
ผูกสอดกับรูนี้นะครับนี่
สาธุดู ถ้าผมจะทีเอ้ยขอมัดช้างหน่อยเด้อ รอยช้างเขาผูกอยู่
นี่นะครับ วิธีการมัด ช้างนะครับ
มัดให้แก้ได้ให้ ทีนี้ก็อยู่แล้ว
แค่นี้ก็อยู่นะครับ พ่อใหญ่ครับ นู่นโอ้เก็บกิน ต้นไม้อยู่ สบายใจเลยครับพ่อใหญ่
ครับเอาแล้ว
เอาแล้วครับ
ตามคนนะครับ เอาแล้วครับโอ้โห
ดีใจครับ ดีใจ ดีใจครับ
สบายใจสบายใจ
เต็มที่เลยพ่อใหญ่วันนี้
เอาจัดเต็มที่เลย
พามาคลายเครียดครับ
เอา แต่ช้างหนุ่มนี่เล่นไม่ได้นะครับ
ตะเลิดนะครับ ช้างหนุ่ม
มันจะทำให้ ตกมันเร็วมากเลยนะครับ
ถ้ามัดอยู่ในป่านะ
โอ้สบายใจแล้วโอ้ดีครับ
โอ้ดูครับ โอ้พ่อใหญ่สุดยอดนะครับ นะ
ครับนี่คือ คลายเครียดมากเลยนะครับนี่ปลดปล่อยมากเลยนะครับ
ครับ ยิ่งจะมัดโซ่ยาวๆแบบนี้ได้ให้เขาเดินด้วย ก็จะเป็นการแบบ
สบายใจยกใหญ่
โอ้
โอ้นี่
ผ่อนคลายมากนะ ดูครับ
สบาย
<laughs>
โอ้ลูกหลานทำไมเข้าใจพ่อจังเลยเนี่ยฮะ ลูกหลานรักเนาะรักพ่อใหญ่เนาะ
เออ
พ่อใหญ่ทำอะไรสบายใจลูกหลานก็ทำให้หมดแหละครับ เนาะแม่แม่เนาะ
ครับ เต็มที่เลยพ่อใหญ่
โอ้สตาร์โทน
โอ้
เฮ้ย
เห็นพ่อใหญ่ได้เล่นโคลนแบบนี้เราก็ดีใจนะครับ <laughs> ได้เล่นได้ผ่อนคลายนะครับ
เฮ้ย
โอ้
โอ้โห
ครับโอ้
เล่นโคลนนี้ทำให้ผิวสวยมากนะครับ
ครับ
ช้างเล่นโคลนเนี่ย เอาละครับไม่เกรงใจแล้วพ่อใหญ่บอกว่าไม่เกรงใจแล้วนะ
อ่า
เอาแล้วนะจะนั่งไปนั่งลงแล้ว
จะลงแล้วนะครับ
เออโห
ดูครับ <laughs> ว้า พ่อใหญ่ถูกใจสิ่งนี้มากเลยนะครับ <laughs> ดูครับ
เป็นช้างเผือกแล้วครับ
ถ้าได้เล่นโคลนแบบนี้บ่อยๆผิวพรรณจะดีนะครับ โอ้ดู โอ้ ว้า <laughs> กระเด็นถึงพ่อไม้แล้วนะครับ ดูครับ โอ้หลังจากเล่นโคลน <laughs> เต็มที่นะครับพ่อใหญ่ก็เดินออกมาหาเลยนะครับ อยากไปไหนพ่อใหญ่ ดูครับ โอ้หล่อมากนะครับ ไปไหนพ่อใหญ่ ครับ เล่นโคลนแบบ สนุกมากเลยนะครับพ่อใหญ่เรา
เราผูกพ่อใหญ่ไว้นะครับให้เล่นโคลนนะครับผมเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูพ่อใหญ่กันนะครับ ว่า สบายตัวแค่ไหนนะครับแล้วจะพาไปอาบน้ำด้วยนะครับผม ไปดูกันเลยครับไป
ครับ
เป็นไงบ้างพ่อใหญ่เอ้ย สบายตัวไหม มามามาจะพาไปอาบน้ำแล้วมา ดูพ่อใหญ่เล่นโคลนครับผม
โอ้ ดูครับดำ
นะครับดูครับโอ้โห
เมี่ยมเลยนะครับ
ครับ
โอ้ลาย
มาพ่อใหญ่มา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 หมุนมาเร็ว
ที่เราเขียนหนีก็
หมุนมามามาจะพาไปอาบน้ำเร็วมา พาไปอาบน้ำครับเอา เดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำก่อนอยู่นี่นะครับ
โอ้
อยู่นี่ก่อนนะ พาไปอาบน้ำ
เอาเถอะ
เอานี่เอา
นี่ครับ เดี๋ยวพาผู้ใหญ่ไปอาบน้ำก่อนนะครับ
ไปอาบน้ำเด้อพ่อใหญ่เด้อ
พอไม่ก็ไปแก้ เชือกอยู่นู่นครับ หลังจากพ่อใหญ่เล่นโคลนเสร็จนะครับ ก็ มาครับ นี่ครับ ลงไปเล่นน้ำกันพ่อใหญ่
อาบน้ำกันนะครับโอ้
โอ้ พ่อไม่เอาแล้วครับ
โอ้
ครับ
โอ้ ชุ่มฉ่ำเย็นใจครับผม
ไปพ่อใหญ่
มามา มาพ่อมามาเร็วมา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  มา
อู้
นี่เร็ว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 มามามา
ไปลงไปเล่นน้ำเย็นๆแล้วพ่อใหญ่
มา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  โอ้ มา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 
โอ้ดูครับ
มามามานั่งลงเร็วมา มา
โอ้พ่อใหญ่ชอบมากครับ
นั่งลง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 
<laughs>
นั่งลงเร็ว นั่งลง
โอ้
นั่งลง
ดูครับ
นั่งลง
โอ้
โอ้ยสบายใจโอ้
สบายใจมากครับ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงเร็ว นั่งลง นั่งลงข้ามน้ำไปไหนน่ะ เย็นมากครับผม
เห็น โอ้ดูเฟรมผมไม่ สนุกมากครับ ว้าพ่อใหญ่ไปไหน ดูครับพ่อใหญ่เดินหนีแล้ว
เย็นสบายครับแม่
โอ้
โอ
โอ้
ไปแอบเล่นคน้เดียวครับ
พ่อใหญ่แอบไปเล่นคนเดียวนะครับ
แอบเล่นแอบเล่น
โอ้ดูครับ
เอาเร็วๆพ่อ
ดูกลางหูครับกลางหูใส่ <laughs> เอา
สบายใจเขาแหละครับ เอาลง เล่นอย่างนั้นแหละเล่นอย่างนั้นแหละ สบายใจไหม
ดูครับ
มาทำไมเร็วแท้นั่งลง นั่งลงเร็ว นั่งลงนั่งลง นั่งลงเร็ว เอา ถอย
น้ำเย็นสบาย นี่ครับ ดูนอนครับ หายเลยครับ
เออ
หายเลยหายมิดเลยครับ ครับ
ปล่อยให้ผู้ใหญ่เล่นครับ
ทำไมเขายังหัวมา เดี๋ยวครับ พ่อใหญ่ลุกขึ้นมาควานหายครับ
หาย
เมื่อกี้ยังขัดตัวให้อยู่เลยพ่อใหญ่บอกครับ
นอนลงนอนลงเร็วถอยกี่เมตรถอยไปนอนลง นอนลงนอนลงนอนลง นอนลงดีๆเร็วนอนลง นอนลงเร็วนอนลง
อ๋อให้คนเดียวไม่เล่นเหรอพ่อใหญ่
เล่นไปเลยไม่มีเพื่อนบอกเล่นไปนอนลงนอนลง
อยากให้ควานไปเล่นด้วยครับ ดูครับดูทำหน้า
โอ้ยนอนลงกี่เมตร นอนลงก่อนเร็วนอนลง นอนลง เล่นก่อนเล่นให้อิ่มเลย มาถอย ถอยเลยถอย ถอย ถอยไปถอย มาวนมา อาบน้ำให้ ขัดตัว
ครับ <laughs> โอ้พ่อใหญ่สบายตัวเลยครับนี่
ขัดผิว
จะได้หล่อๆครับ <laughs> ว้า โอ้สนุกไหมพ่อใหญ่ เดี๋ยว <laughs> สนุกพ่อใหญ่สนุกนะครับนี่ ครับมีคนขัดตัวให้ด้วยครับ
โอ้ย เรือเรือเรือ เรือ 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 เรือ
ว้า
เอาลงเอาลงเอาลง
ครับ
เอาลง
อาบน้ำเย็นๆสบายตัวพ่อใหญ่
เอาลง เอาลง เอาลงเอาลงเอาลง
โอ้ ดู ครับ อันนี้พ่อใหญ่ถูก้นนะครับถูก้นด้านล่างครับนี่เพราะเป็นพื้นคอนกรีตนะครับด้านล่าง ครับ โอ้ โอ้นอน มีความสุขครับ ขัดตัวมีคนขัดตัวให้ด้วยครับ ดูมุดน้ำ <laughs> มุดน้ำใหญ่เลยพ่อใหญ่
โอ้นี่เนาะ โอ้ย
โอ้ดูครับ
สบายตัวไหม
โอ้ อะไรจะสบายขนาดนี้กินไปด้วยนะครับเล่นน้ำไปด้วย สบาย <laughs> สบายมากเลยครับ ความสุขนะครับนี่ ดูโห เอางางัดอีก <laughs> ดูครับดูทำ <laughs> ต้นนี้นี่ช้างกินดีนะครับ พี่สิริมงคลของเราก็จะกินดีมากเลยครับต้นเขาเรียกว่าต้นไมยราบนะครับ เป็นต้นน้ำนะครับช้างนี่รู้สึกว่ากินดีมากครับเวลาเป็นน้ำมูลนี่
ครับ
กินตลอด
ก็หลังจากที่เล่นโคลนเนาะ
ครับ
มาอาบน้ำนะครับเย็นสบายมากเลยครับผม ก็ เป็นความสุขของพ่อใหญ่นะครับ ในวันพักผ่อนนะครับผม
ครับ
ช่วงเข้าพรรษาเนาะ
ครับ
ก็พักผ่อน มาเล่นน้ำปลาโคลนเย็นสบายนะครับชื่นฉ่ำชุ่มใจครับผม มาเร็วมา เดี๋ยวจะได้ขึ้นรถกลับบ้านแล้ว เอาบอกแม่ FC ก่อนมาพ่อใหญ่มา มาพ่อมาคนรอมาเร็ว มา มา มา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  มาเร็วมามามา มา มา โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะ
<laughs> ครับ
ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ <laughs> อ้าว ควานหาย <laughs> พ่อใหญ่ควานหาย ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย let's go.